สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมครับเสี่ยสอนเมืองร้อยเกินครับ บ่ได้พาพี่พาน้องออกต่อนกเขานะครับมื้อนี้ เพราะว่ามีอาจารย์ทางยโสธรครับ เพิ่นโทรมา เพิ่นบอกว่าสิเข้ามาเอาตัวเจ้าหลิ่วสยองครับ เพิ่นมาจากจังหวัดยโสธรนะครับ ตอนนี้เพิ่นมาถึงแถวๆเสลภูมิแล้วครับ เพิ่นส่งข่าวมาว่าเพิ่นมากันสี่คนครับ สิมาเอาตัวเจ้าหลิ่วสยองไปเล่นครับ เพิ่นเป็นสายต่อเดิมพันนะครับ เพิ่นมาเอาไปต่อเดิมพันครับ ก็สำหรับเจ้าหลิ่วสยองนี่เป็นนกหลิ่วห้อยนะครับพี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อก็หลิ่วไปฮอด 13 ค่ำอยู่ครับ เพิ่นเป็นนกที่บ่มีคารมนะครับพี่น้องครับ คารมไม่มีครับ นกโลงๆ ครับ แล้วก็บ่แม่นนกเก่งนะครับ บ่แม่นนกเก่ง บ่แม่นนกทางนกครับ ครับ สำหรับค่าตัวเพิ่นนี่ก็คุยกันล่ะครับ ก็เป็นเลขสามหลักครับ ส่วนเลขหน้าสิเป็นเลขหยังนั้นก็ขออุบไว้ก่อนครับพี่น้อง นกตัวหลักผมก็ได้แบ่งปันไปทางยโสธรแล้วครับพี่น้องครับ จั่งใดถ้าเพิ่นมาก็สิได้ให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นแบบใดครับ สิขออนุญาตเพิ่นถ่ายคลิปลงให้พี่น้องได้ชมกันครับ คือเจ้าหลิ่วสยองครับผม เตรียมตัวย้ายค่ายครับ โทรมาช่วงสายๆ ครับ ครับ อาจารย์เพิ่นมาแล้วเด้อครับ สี่คนคือเพิ่นว่าแล้วครับ เพิ่นได้พะเนียดไปอันหนึ่ง ให้เพิ่นซื่อๆ ครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใช้ <laughs> อาจารย์มาจากไสครับ
แต่ยโสหมดแล้ว
ยโสธร
ยโสธร
โอ้ พะเนียดเถนบ่ครับ เถนตัวนั้นน่ะ เถนน้อย
เถนไกปืน เถนไกปืน
ครับ เพิ่นมาเอาเจ้าหลิ่วสยองไปนะครับพี่น้อง ก็คลิปวันที่ 19 ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ ที่พี่น้องสิเห็นผมไปกับหลิ่วสยองครับ เพิ่นมาขอแบ่งไปแล้วครับ เอาขันโชว์ให้ฟังโลดลูก สุดท้ายแล้ว ไปค้ำไปคูณเพิ่นเด้อ เอา ครับ สิไล่เข้าพะเนียดให้เพิ่นแล้วครับ บัดนี้เพิ่นมาเอาแล้ว มาแล้ว เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมเด้อบัดนี้ ไปค้ำไปคูณ ครับ หางหักเมื่อวานนี่แหละ คนมาเก็บอันถั่วดิน มันตื่น ตื่นคนเก็บถั่วดิน เห็นบ่วะ ไกลบ่วะ โอเค ไปละ เปลี่ยนหม่องได้บัด หม่องอยู่หม่องเซาได้บัด เปลี่ยนเฮือนเปลี่ยนซานได้บัดนี่ ไป ย่างไป ย่างไป เลย บัดเข้าตุ้มแล้วบัดออก ไม่ คือบ่แม่นพันเข้าพะเนียดแล้วออกบ่ได้เด้ คือแม่นพะเนียดเก่าวะนี่วะ ปกติผมใส่ทางเดียวแล้วพ่อ แต่ว่าผมก็มาใส่สองทางเข้าเดือนที่ 5 นี่ ปานเพิ่นลักไปฝึกนกเพิ่นอยู่เรื่อยตั๊ว มันซื้อนกต่อดินซุ่มลูกผสมมา มันเอาไปค่าโต 3-4 พัน เหมือนมันเอาไป รั่ว มันรั่วแฮงโพด ผมเลยว่าอ้ายเปลี่ยนซะ เล่นนกสายอันป่าซะ มันเลยมา คันเอามาต่อน่ะ มันรั่วแฮง นกมันบ่เข้า นะครับ ครับ มันหมานครับ พี่เจ้าเป็นจอมเด้อ มันหมานให้เพิ่นเด้อ สาธุบุญคุณเงินเด้อ ไปบรรณาทางไกลมัน ให้ร่ำให้มันให้คนเด้อ สาธุ
ก็ได้ซื้อเบิด แต่ว่าแห่งบ่ทันได้
ไปกินเนื้อบ่ครับนี่ในบ้าน
อยู่ไสล่ะ หม่องใดพุ่น
เดี๋ยวผมพาไปนำคนผมก็ได้ ผมบอกเมียผม เมียบ้าน เตรียมมันนั่นไว้แล้ว เดี๋ยวไปซื้อเนื้อผู้เดียว น้ำแล้วก็จะได้กลับบ้านกลับช่องนะครับ ได้เนื้อไปคนละโล 2 โลบัดนี้ เนื้อแจกฟรีครับ มาหาผมได้กินเนื้อนะครับนี่ เขียงเนื้อตรงข้ามเฮือนเลยครับ โอ้ ได้เนื้อผู้ละถุงสองถุง ผู้ละโล 2 โล เอ้า บ้านไกลบ้านไกลมาเยี่ยมมายามกัน
สี่คนได้อยู่สามคน
<laughs> เอาอีก เป็นไงครับ ใครมาเยี่ยมมาหาผมนี่ ได้เนื้อต้อนนะครับ ผู้ละโล เนื้อแดดเดียว เนื้อ โอ้ สารพัดครับ มีทั้งลาบครับ
เอาประจำ
เอาครับ กินข้าวกินน้ำแล้ว เพิ่นก็สิได้กลับบ้านกลับช่องแล้วครับพี่น้อง ไก่กับเพิ่นก็สิส่งไก่พร้อมมานี่ เอาครับ เดินทางปลอดภัยครับพ่อครับ ครับ เดินทางปลอดภัยครับ ครับ หลังจากส่งมอบนกแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้ว ก็กลับบ้านกลับช่องแล้วครับ